แจ๋วพารวยวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเทียนค่ะ จริงๆเราต้องบอกว่านี่คือเทียนจริงๆนะคะ แม้ว่าเราจะเห็นว่าเทียนนั้นมีมากมายหลากหลายรูปแบบเลย ไอเดียนี้นะคะเกิดมาจากคนที่ล้มแต่ไม่ล้มอย่างเดียวค่ะ ล้มและลุกขึ้นมานะคะ ด้วยแสงสว่างจากดวงเทียนนั่นเองนะคะ เราไปติดตามกันค่ะ แจ๋วพารวยค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นฝีมือนะคะของท่านอาจารย์พวงทองทรวุฒิวงศ์ค่ะ ท่านเป็นผู้สอนวิชาทำเทียนแฟนซีของศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัดนะคะ ท่านได้เล่าย้อนถึงอดีตเมื่อราวสิบปีก่อนว่าเคยเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะคะ ธุรกิจนั้นรุ่งเรืองดีค่ะ แต่พอถึงยุคฟองสบู่แตกแน่นอนนะคะ ทุกอย่างล้มเหลวเคยคิดฆ่าตัวตาย แต่ปรากฏว่าท่านไปนั่งกรรมฐานแล้วก็มีเทคนิคการเพ่งเทียนเพื่อทำสมาธิ เมื่อเพ่งเทียนนานๆเทียนก็หมดแท่งค่ะ นั่นเองเป็นจุดหักเหของชีวิตนะคะด้วยความอยากรู้ว่าเทียนแต่ละแท่งเขาผลิตกันอย่างไร จากนั้นเธอกลับมาตั้งสติแล้วก็เข้าฝึกวิชาชีพระยะสั้นวิชาการทำเทียนแฟนซี ทั้งเรียนฟรีแล้วก็เรียนแบบเสียเงินด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาทดลองด้วยตัวเอง จนสามารถคิดค้นสูตรเฉพาะตัว จากนั้นก็ไปทำงานให้กับโครงการในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ตึกชัยค่ะ มีคนไปเห็นนะคะจึงติดต่อนะคะ ขอเชิญมาสอนที่ศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัด ด้วยการล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ของอาจารย์นะคะทำให้อาจารย์นั้นจึงยินดีนะคะที่จะสอนการทำเทียนให้กับนักเรียนชนิดไม่หวงสูตรเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นมีวิชาชีพติดตัวกลับไปสร้างสรรค์งานของตัวเองได้ในอนาคต โดยอาจารย์สอนตั้งแต่การทำเทียนแฟนซีขั้นพื้นฐาน คือเรียนรู้นะคะมาตั้งแต่การต้มเทียนเรียนรู้สูตรผสมของเทียน หัดหล่อแม่พิมพ์ค่ะ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการออกแบบสร้างสรรค์ ผลิตเทียนแฟนซีชนิดต่างๆ ตั้งแต่งานเทียนดอกไม้เทียนขนมนะคะเทียนรูปปั้นเทพจากนิกายต่างๆ ล่าสุดค่ะเป็นเทียนอาหารจานด่วนที่อาจารย์พวงทองนั้นภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจอยากมีวิชาชีพติดตัวดีๆแบบนี้ สามารถไปเรียนกับอาจารย์พวงทองได้ที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพนะคะบางพลัดค่ะ ซึ่งนอกจากการทำเทียนแฟนซีแล้วที่ศูนย์ฝึกแห่งนี้นะคะ ยังเปิดสอนวิชาชีพระยะสั้นอีกมากมายหลากหลายวิชาเลยนะคะ สามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาชีพกันได้ และที่สำคัญก็คือเรียนฟรีไม่ต้องเสียค่าวิชาด้วย สิ่งที่คุณจะต้องเสียก็คือค่าอุปกรณ์นะคะ เล็กๆน้อยๆซึ่งก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใครสนใจอยากฝึกอาชีพนะคะ ศูนย์ฝึกอาชีพบางพลัดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า ถึง หก นะคะ ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า ถึง หก นะคะแหมเห็นเทียนแล้วนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะคะ และนี่เป็นผลงานล่าสุดของอาจารย์ เป็นเทียนอาหารค่ะ ที่พี่บอกบอกว่าหิวเห็นแล้วหิวนะคะ เพราะว่าน่ากินแล้วก็เหมือนจริงมาก
เหมือนมากดูกับกะเพราไข่ดาวอะไรก็เหมือนอันนี้ผัดไทยอ่ะ
อันนี้เป็นผัดไทย
นี่ให้พี่เขาได้อีกหลายเมนูเลยนะข้าวผัดไส้อั่วอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ใช่ไหม
ยำกระเจี๊ยบเขียว
ใช่อีกหลายเมนู
ย่างอะไรใช่ไหมคะ
นะคะ แล้วทำได้เหมือนมาก
เฮ้ย มีใบกุยช่ายด้วย
หยิบมาได้ด้วย
พี่ปอคะนี่อันนี้กินไม่ได้นะคะ
เอาเหรอพี่ว่าจะกินอยู่คิดว่าไม่ใช่เทียน
อุ้ยใช่เหมือนมากอ่ะ
เหมือนจริงๆ
พี่ปอคะเขาเขา
ทำใบกุยช่ายด้วย
เขาไม่ได้ให้หยิบออกมานะค่ะ
มีถั่วงอกด้วยค่ะ
ถั่วงอก
อุ้ยหักด้วย
พี่หักเลยค่ะ
ครูขาขอโทษค่ะ
แปดหมื่นค่ะอาจารย์
แปดหมื่นเลยอ่ะ
อ้าวย้ำกันอีกครั้งนะคะ ใครที่วันนี้ยังไม่มีงานยังไม่มีอา ชีพเลยแล้วอยากมีวิชาชีพติดตัว ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า ถึง หกนะคะ
เย็นตาโฟเย็นตาโฟ
โทรไปเลยค่ะ ไม่เสียค่าเรียนเสียแต่ค่าอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ
อืมค่ะค่ะ
นะล้มแล้วต้องลุกนะคะ แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนี่แหละคือช่องทางที่เราจะทำมาหากินต่อไป
ใช่แล้ว ค่ะ เมื่อสักครู่แอบเห็นหน้าจอถามว่าที่เขามีภาพเหมือนจริงที่พัทยาอยู่ตรงไหนคะวรา
แต่เทียนดอกบัวนี่สวย
ค่ะอยู่ที่ซอยเขาเรียกว่าคือคุณผ่านที่ทำการ
พร
ของพัทยาเนี่ยนะคะแล้วก็เลี้ยว
ศาลาว่าการเมืองพัทยา
ศาลาว่าการเมืองพัทยาเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนั้นไปเลยนะคะเป็นซอยที่ตรงเข้าไปที่บิ๊กซีแต่มองทางขวาไว้จะเห็นป้าย Art in Paradise ใครที่เคยไปเที่ยวพาราเดียมเก่าตรงนั้นนะคะที่เขาเอามา
อ่า
renovate เป็น Art in Paradise ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเขาเขา
พาลาเดียมรู้จักไหมคะ
เกิดไม่ทันน่ะเกิดไม่ทัน
รู้จักเปล่าพาราเดียม
แต่รู้สึกว่าเขาอธิบายละเอียดเหมือนแบบว่าเขามีอะไรเกี่ยวพันกับเมืองนี้
คล่องนะ
ไม่ไม่ จีพีเอส
มากเลย
ไง
โอ้ เขาแบบรู้ทางเยอะ
ไอที่โทรเข้ามาแล้วไม่ได้รับนั่นน่ะ
มาแต่โทรศัพท์
ว่าจะถ่ายรูป
มีปัญหาครอบครัวกันเลยทีเดียว
อ่ะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้พี่ปอพาไป
ค่ะ
พรุ่งนี้ค่ะชวนไปกราบขอพรพระพุทธรูปหยกองค์ใหญ่
ไหนดีคะ
ค่ะ
ที่สุดในโลกนะคะ
โอ้โห สวยจัง
นี่ค่ะสวยงามมากจริงๆแต่ยังไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนต้องติดตามพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวยจัง
สวย
อ่า
สวย
เสื้อผ้าสวยๆวันนี้จาก Just p o w ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราแจ๋วลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ แจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว